สวัสดีครับก็ ผมศาสตราจารย์สุพัฒน์บุญยฤทธิ์กิจครับเป็นประธานหลักสูตรสถาปัตยกรรมเขตร้อนนะครับก็ โดยตัวหลักสูตรเองนะครับก็ เปิดมาตั้งแต่ปี 2529 พร้อมกับผังเมืองนะครับก็ปีนี้เป็นปีที่เปิดมาหลาย นานมากแล้วนะครับเราแนวคิดก็คือเริ่มให้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเพิ่มแขนงสาขาเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกนี่คือสถาปัตยกรรมยั่งยืนเพื่อสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็สถาปัตยกรรมเขตร้อนเนี่ยเป็นถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับที่มีความแข็งแรงแล้วก็ มีความยั่งยืนมาอยู่ตั้งนานแล้วนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยเราจะมาเพิ่มคือเรื่องสถาปัตยกรรมไทยประเพณีแล้วก็สถาปัตยกรรมทางด้านอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเขตร้อนนะครับบวกกับแนวคิดทางสถาปัตยกรรมคือเราจะเพิ่มแขนงความสามารถของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้อยู่ในหลักสูตรนะครับ โดยที่ ตัวสถาปัตยกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีอาจารย์มนศินีอัธวานิชนะครับแล้วก็มีผมช่วยดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งจะคาบเกี่ยวอยู่กับในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ส่วนการออกแบบเพื่อการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยจะมีอาจารย์รุ่งโรจน์วงศ์มหาสิรินะครับอาจารย์รวิทย์อาจารย์ชนินและก็อาจารย์โชวิทที่เป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็ส่วนแนวคิดทางสถาปัตยกรรมซึ่งตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่ม นะครับเพิ่งเริ่มยังไม่มีนักศึกษาเข้ามานะครับก็มีอาจารย์อชกรอาจารย์พรพุทธมีผมและอาจารย์รวิทย์ที่จะช่วยดูแลนะครับส่วนการออกแบบสถาปัตยกรรมเขตร้อนก็จะอยู่ในกลุ่มเครือข่ายเดียวกันนะครับอาจารย์ชนินอาจารย์รวิทย์อาจารย์วัฒดาอาจารย์ศิลักษ์ที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรมเขตร้อนที่พูดถึงเรื่องของ passive design นะครับ ต่อมาในเรื่องของสถาปัตยกรรมไทยประเพณีพื้นถิ่นเนี่ยก็จะมีผมเป็นผู้ดูแลนะครับอาจารย์พิสิทธิ์อาจารย์สมโชติอาจารย์ธีรชัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ กำลังมาแรงนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมก็คืออาจารย์ปูนนะครับอาจารย์ปริญญาชูแก้วอาจารย์โชติวิทย์แล้วก็มีผมก็จะช่วยดูแลเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาตัวกิจกรรมเนี่ยเราที่ผ่านมาเราก็จะมีกิจกรรมช่วงปิดเทอมนะครับพากันไปเที่ยวเล็กๆกันนะครับ ไปดูงานสถาปัตยกรรมเขตร้อนกันต่างประเทศนะครับเนี่ยนี่คือไปที่สิงคโปร์นะครับต่อมานี่ก็ไปที่ฮ่องกงนะก่อนโควิดแล้วก็จะหยุดไปยาวแล้วก็เมื่อปีที่แล้วไป ไต้หวันนะครับแล้วปีนี้กำลังจะไปมาเลอยู่นะครับ ต่อมานี่คือผู้ที่เรียนและประสบความสำเร็จแล้วมีใครบ้างนะครับก็ ตอนนี้ดร.ชนิพรเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำไปแล้วนะครับก็เข้ามาเรียนมีเห็นว่าสนใจในงานเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับว่าที่เห็นประโยชน์ของในหลักสูตรนะครับ ทีสิทธิ์ของปริญญาโทที่ทำเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่อง LEED นะครับเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐาน LEED ในห้างเป็นเอาหนึ่งตัวประเด็นหนึ่งตัวว่าการถ้าจะเพิ่มคะแนนของห้างในการไปซื้อที่เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ต่อมาดร.พัฒนิตนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่นะตอนนี้กำลังทำเรื่องสนใจเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาต่อมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ได้เป็นติด1ใน 10 best paper ที่จะต้องไป present เมื่อวันศุกร์ที่จะถึงนี้ของงานอาสานะครับ2 paper เลยนะครับ ทางด้านของเรื่องของการอนุรักษ์การหาความแท้ ตัวปัจจัยขึ้นมาว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานเนี่ย authentic ที่มันเกิดขึ้นของเรื่องของอนุรักษ์เนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ แล้วตอนนี้อาจารย์พัชระเย็นใจนะครับผู้เป็น interior ที่มาเรียนทางด้านเขตร้อน แล้วก็มีความชำนาญทางด้านคณิตศาสตร์ ทำเรื่องทางด้านโปรแกรม นะครับสามารถจบได้ภายใน3เทอมนะครับเทอมที่4จ่ายตังค์แล้วก็จบไปทำงานได้เลยนะครับ ก็สนใจในเรื่องของ stack ventilation เรื่องของความดึงความร้อนที่อยู่บนหลังคานะครับพิสูจน์ขึ้นมาโดยใช้เครื่องมือวัดและการคำนวณ simulation ขึ้นมานะครับ ล่าสุดนี่คือคุณหมอผอ.ที่อยู่โรงพยาบาลอุบลราชธานีสนใจทำ real estate ก็สนใจมาเรียนทางด้านสถาปัตยกรรมเขตร้อนนะครับแล้วก็ มาเรียนจบภายในปีครึ่งเช่นเดียวกันนะเขียนแบบ thesis เป็นภาษาอังกฤษ ก็ส่วนหนึ่งก็ส่งไปขอไปส่ง paper Q1 กำลังรออยู่นะครับ นะก็มีการสอบ ขึ้นมานะครับทำสนใจทางด้านของ ผลของคลอรีนที่อยู่ใน การใช้งานเนี่ยมันมีผลต่อ อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่ เชียงใหม่แล้วนะครับอยู่ที่ ราชมงคลล้านนานะครับก็สนใจทางด้านของ เสียงที่มีผลกระทบต่อการผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล นะครับ แล้วก็อันนี้ปีนักศึกษาปี56วิศวกรโยธาของพระจอมเกล้าลาดกระบังเรานะครับมาสนใจเรียนเขตร้อนนะครับแล้วก็จบภายใน2ปีนะครับก็สนใจแล้วก็ตอนหลังก็ไปทำงานทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของฉนวนนะครับแล้วก็ได้ทำงาน เงินเดือนก็ตกเกือบแสนกันนะตอนหลังก็เข้ามาในเรื่องของเป็นเปิดบริษัทออฟฟิศทางด้าน engineer ของตัวเองนะครับ ก็ ตัวคณาจารย์เองนะครับทีมอาจารย์เองก็จะมีงานวิจัยนะครับทางด้านของ กิวคอนนะครับทดสอบฉนวนวัสดุฉนวนนะครับแล้วก็ มีการอบรม BC นะครับมีการอบรมอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับที่อบรม BC และแม้กระทั่งในปี 2559 ได้ทำงานอาจารย์รุ่งโรจน์ได้รับงานใหญ่อันหนึ่งก็คือการออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน 12 อาคารนะโครงการที่ประมาณ 10 ล้านนะครับแล้วก็มีเว็บเพจขึ้นมามีการแจกแบบอยู่ในเพจนี้นะครับ ของกระทรวงพลังงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในปีเดียวกันตอนนั้นได้รับงานมา2ตัวคือ24 ล้าน24 ล้านก็คือ งานวิจัยที่ทำมาตรฐาน ตัวเลขค่าตัวเลขของการประหยัดพลังงานขึ้นมานะครับ ในปีแล้วในปี 2511 ก็ทำเพิ่มขึ้นมาอีก 1,500 หลังนะเพิ่มหาค่าเฉลี่ยค่าตัวเลขขึ้นมานะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ14 ล้าน ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็สนใจก็ไปดูได้ในเว็บเพจของตัวสถาปัตยกรรมเขตร้อนใน search ตามนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้รับชมรับฟังเชิญพบกับคนต่อไป